พี่น้องป้องปายข่อยมื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดกบ มื้อวานนี่ใส่เบ็ดปลาค่อ เพียโฮมสเตย์ข่อยอะ เปิดพักคืนละ 1,000 บาทครับโฮมสเตย์ รับเฉพาะชาวต่างชาติเท่านั้น คนไทยไม่รับนะครับ
คนฝรั่งผู้หญิงความครับรับแต่ผู้หญิง
รับเฉพาะต่างชาติเพราะว่าต่างชาติจะชอบสไตล์แบบนี้
รับแต่ผู้หญิงกับต่างชาติ
นี่ครับ เอาควายมาลงพร้อม ใส่เบ็ดกบ
แต่ก่อนผมก็นอนอยู่นี่แหละครับอยู่จังซี่แหละ
รับแต่ชาวต่างชาติเนาะโฮมสเตย์เฮา
โฮมสเตย์
นี่
บางครั้ง
อยู่ที่นี่บ่เสียสัว
แม่นครับตั้งเที่ยก็อยู่นี่แต่กี้ก็อยู่นี่ละ
ปะทู คลาสสิกเด้เนาะ
ห้วย
ผมมักจังซี่แล้วผม
ศาลาริมทางมันบ่มีความมันบ่มีราคาดอกแต่มีความหมาย
มีความสุข
บางครั้ง สามารถส่งคนให้ถึงฝันได้เด้อ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว แต่ก่อน เขาเอิ้น เสียย้อนบ่
ที่เขาเอิ้นเสียย้อนบ่
ซุมื้อนี้เสียโซมาพี่โลดแล้ว
เขาเอิ้นแต่บัก สี ไว้
นี่เอาควายมา ลงโอ้บรรยากาศดีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
คนลาวเขาสิว่า คนลาวเขาสิว่าแบบนี้ มื้อนี้เอาควายมาแมบน้ำ
เอาควายมาแมบน้ำ
ตัวไหน 30,000นี่ล่ะ ลงน้ำโพ
เพีย
ตัวแม่
ตัวเปลี่ยนไป แต่ว่าตัวของที่ว่านี้ละเอียด
โอ้นี่บักเต้านี่ไถนาเก่ง ขี่นะขี่นะ
ไอ้เคยเลี้ยงไถนาคือกันล่ะพ่อ ตัวนึง
อยู่นี่กับปลาคอหลายหลายเด้อพี่น้องข่อย
ไถนา ไถให้รับจ้างไถตอนเรียนปวช ไถไปซื้อโน้ตบุ๊กไปซื้อโน้ตบุ๊กไปซื้อหนังสือนะ ไถให้ลูกพี่ไถซื้อลงโน้ตบุ๊ก 16,000 17,000เนาะ <laughs> ไรละ100 บาทเนี่ย
พูดแล้ว
จนว่าได้ซื้อ
อันทางเทิงนี่ ที่มาถ่ายคลิปเอาปลาเบิ่งตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้ว เนี่ย สระ โอ้เดี๋ยวนี้ลึกคัก ลึกอย่างคักเลย ท่วมหัวลิบพู้นเลยเนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเอาควายงาม ขายสุดตัวบ่ขายแต่เสาหัว เนี่ย ผู้ใดอยากได้อ่ะ พูดอ่ะ
ไอ้น้องเรากับ
พูดอ่ะ
โอ้
หลายขนาด
เรามาช่วยเขาความไอ้น้อง
อันนี้อยู่โฮมสเตย์ ก็มีอยู่ฟาร์มก็มี มาเบิ่งเอารถ มีสองหม่อง โอ้ใหญ่ฟาร์มมาพี่ซะเบียงเสียโซ่
หมอดีเหรอครับ
โอ้หมอคัก ขันใหญ่มาเพีย คือขนาดละ
กินน้ำ
คือคักเลยเด้นี่ โอ้ยเป็นผมใหญ่มาอยู่พี่แล้ว ใหญ่มาบ่
ง่ายมั้ย
คือเสียโซ่ เห็นดีเห็นงามน้ำอยู่ดอก นี่ไม่ เฮ็ดเฮียนก็มีแล้วนี่ นี่พอพันธุ์ก็มี อยู่จั่งซี้แล้วพี่น้องชีวิตในห้อย อยู่แต่น้ำงวนน้ำข่อยละเบิดมือ เนี่ย
จนได้นับเส้นผลได้ครับอยู่น้ำคักไร
โอ้ อยู่น้ำหลักคักหลาย รูปบางอย่างก่อน
ตัวนี้รู้บักกันอย่างก็เพราะ
ตัวเนี้ย ลูกบัก หยกมงคลครับ
ลูกหยกมงคล
หยกมงคลเป็นลูก ใบหยก
โอ้
แม่เพิ่นเป็นลูกมังกรขาวครับ
เนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเขากาฬสินธุ์น่ะ
มังกรขาว หมอปักของหมอปักนะครับ
โอ้ เมื่อก่อนเขา
ของหมอปักตะกี้ชื่อว่าบักโด เป็นกล้วยผมที่ไปประกวดอยู่มอขวาได้ที่หนึ่งเป็นกล้วยเผือก
โอ้สายแม่เพิ่นน่ะ
หมอปักครับ
ปะทู สายดีตัวนี้ จุดเด่นกระดูกแข้งขาเด้อลำตัว
อัตลักษณ์ครับขาขาวขาแดงจุ้งฟุ้ง
ลำตัวยาวดี
หลังโคตรดี
รอ น้ำเลี้ยงอีกนิดนึงครับ
รอน้ำเรื่อง
รอน้ำเรื่องครับ ถ้าเรื่องขึ้นอีกเนี่ยมัน จะอ้วนกว่านี้ครับ
ไว้เป็นตัวไม่แหละคันได้เต็มขึ้น
อันอ้วนกว่านี้มันสิบ่จอยจังซี่เลยครับ
มันจีบ่จอยขันมันอ้วนน่ะ เนี่ย โอ้เขาทาอยู่เพิ่นนี่ คันได้อ้วนขึ้นนี่
คันมันเอาไปคุ้มฝูงนี่ครับโคตรเจ็ดพอพัน
เอาไปคุ้มฝูงนี่ห่วยจูงอ้อมบ้านบ่อายไผบ่อายไผกันแล้วนี่
แม่น
รุ่นนี่ นี่ก็เปิดราคาคือกันนี่คันอยากได้อะ
แต่ว่าขายแล้วครับตอนนี้
ขายแล้วบ่
ซื้อกันแล้วดิ
ขายเพิ่น170,000ครับ
ขายให้เสียอันแล้ว
งานครับ
โอ้ เสียอันก็จับค่อยดีคือกันเนาะ ได้ของดีของเราอยู่เด้
เอามาเปลี่ยนเสียกโพ เอาเสียกหันผูกเท่านั้น
เพียเบิ่งหูมันเนี่ยหูน่ะ หูว่าแม่นตาลปัดหลวงพ่อเว้ย หูบักอย่างไง
อย่างไร
ถอดหลักเลยถอดหลัก
ขวหางก็งามดิ
แย่บอกกระเรื่องออกแน่น่ะ
โอ
กันแล้ว
้ คือเว้ยเพิ่นนี่
มึงอย่าเห็นน้องเด้อบอกคุณเต้า
สูงยาวอัดลาด เต้าเต้าไถให้เบิ่งแหน่เต้า นี่แหละไถให้เก่งๆ
บ่ได้ขายก็สิแอบไถไว้ตัว เนี่ยตัวจังเสีย ตัวจังซี่ขั้นตอนนี่ท่วมหัวลิ
โอ้ยตอนบ้าจริง
ตอนมึงเสียงสิ
ตอนเบี้ยงปังซื้อ100,000อะ
ซื้อตัวละแสนไปตอนซื้อพวกตัวละแสนมาตอนเขาตาไปสิ
ไว้ซาเบิดบ้านแล้ว โอ้งามเว้ย แฮงเบิ่งแฮงงามตัวเพิ่นนี่
นี่มันข้อดี ไว้ข้อมันดี มันท่านได้ขึ้นซื่อๆตัวของมันเป้มัน ข้อมันบ่ดีตัวนี้
กันบอกเอาตัวนี้มันบ่มักตัวนี้
มันคนละสา
เอาล่ะพี่น้องบ้องไปข่อยสิพา ไปกินต้มเป็ดต่อละบัดนี้
ตัวของฉันผมบ่มักเลย
ขันมานี่เราได้เบิ่งคลิปเบิดมือเบิดเว้นแล้ว
มีแต่คอนเทนต์ครับ
มีแต่คอนเทนต์ บ่คันเฮ็ดเบิดมือ พู้นน่ะ ย่างนำกันรวยรวยรวย
แรงนอนนี่ครับแรง
แรงนอนนี่เนาะเฮา ไต่กบไต่หยังไปซะแล้ว คอกอยู่นี่ก็มี คอกอยู่นี่ก็สะอาดคือกัน มาอยู่หน้าบ่แม่นว่าสิสกปรกเด้ สะอาดคือกัน
หัวน้ำเขาแล้วพี่เต้า
พี่เต้าอะ
พี่เต้า
อยากไปนำเขาบ่พี่เต้าอะ อยู่นี่ล่ะเจ้าไถให้เก่งอะ พู้นเอาขึ้นรถไปแล้วเสี่ยอันนะ ได้ของดีเหรอ
ว่าแต่มักอีหลีครับอยู่เนี่ย มาซื้อเนี่ยว่าแต่มัก
ว่าแต่มัก
แม่น
เอาจนมองกันซื้อได้พุ่นละว่าติ
ซื้อได้ควาว่าแค่มัก ขายจนซื้อได้
ขายจนซื้อได้
ขอว่าแต่มักของผมนี่ดิ ให้บ่ได้นี่เลย ขายขาดทุนก็ขายได้ผม
แม่นบ่
ว่าแต่มักของผมอีหลีครับ
ขายขาดทุนให้ก็ยังได้
ทุนผมขายให้ก็ยังได้เลยขายขาดทุนน่ะ
เอาละพี่น้องมองไปสิไปกินต้มเป็ดแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ